สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอฝาถังดีเซลแบบล็อก2ชั้นแม่กุญแจตรงนี้นะคะ ฝานี้เป็นของโคมัสุค่ะ สามารถใช้ได้กับโคมัสุทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นรถใหญ่ ตั้งแต่ 6 ตันขึ้นไปค่ะ 120 200 อะไรใช้ได้เลยค่ะ ฝาเป็นวัสดุเหล็กอย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ให้ดูด้านใน มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกให้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเขี้ยวของโคมัสุ ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อ แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อได้นะคะ ฝานี้ราคา 1,000 บาทนะคะ รวมจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ